สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งตัวละครสำคัญ จากวรรณกรรมสามก๊ก ผู้ซึ่งไม่ได้เป็นขุนพล ไม่ได้เป็นนักปราชญ์ไม่ได้ถือดาบออกศึก แต่เธอกลับเป็นคนที่เขย่าความมั่นคงของอำนาจอย่างลิโป้และตั๋งโต๊ะได้ เพียงด้วยความงาม เธอคือเตียวเสี้ยน สตรีผู้เลอโฉม ที่เปลี่ยนทิศทางของประวัติศาสตร์สามก๊ก ด้วยพลังของความสง่างาม ความฉลาด และการเสียสละ เตียวเสี้ยน หรือชื่อจีนว่า ตี้ว่าน เป็นหญิงงามในวรรณกรรมสามก๊ก ไม่ปรากฏในประวัติศาสตร์จริง แต่ในวรรณกรรม นางได้รับยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสี่หญิงงาม แห่งแผ่นดินจีน คู่กับไส้ซี หวังเจาจุน และหยางกุ้ยเฟย ความงามของนางนั้น งามจนบุปผาร่วง งามจนจันทร์หลุบเมฆ หรือที่เรียกว่า ปีเยี่ยน ปีเย่ซึ่งหมายถึง งามจนดอกไม้ยังต้องหลบ งามจนจานยังต้องอาย นางมีผิวขาวเนียนนวล ดวงตากลมโตประกายอ่อนโยน เสียงพูดนุ่มนวล จนแม้แต่ทหารยังหยุดฟัง เตียวเสี้ยนเดิมเป็นนางในวังของอ้องอุ่น ขุนนางผู้ภักดีต่อราชสำนักฮั่น หลังจากเห็นว่าตั๋งโต๊ะยึดอำนาจปกครองอย่างโหดร้าย และใช้ลิโป้เป็นมือปราบ อ้องอุ่นจึงวางแผนลอบสังหารตั๋งโต๊ะด้วยการใช้เตียวเสี้ยนเป็นกุญแจ แผนคือให้นางล่อลวงทั้งลิโป้และตั๋งโต๊ะในเวลาเดียวกัน แล้วสร้างความขัดแย้งระหว่างพ่อบุญธรรมกับลูกบุญธรรม ให้แตกหักกันเอง และนั่นคือหนึ่งในกลศึกที่ทรงพลังที่สุด กลศึกแห่งใจ เตียวเสี้ยนตกลงรับแผนของอ้องอุ่น โดยไม่มีข้อแม้ ทั้งที่เธอรู้ว่าตัวเองต้องเผชิญกับชะตาที่ไม่อาจคาดเดาได้ นางทำทีรักลิโป้อย่างสุดหัวใจ แล้วก็ยอมจำนนต่อตั๋งโต๊ะผู้ชั่วร้าย เพื่อปิดบังแผนนี้ ลิโป้ซึ่งเป็นนักรบผู้กล้าหาญแม้ใจแข็งเยี่ยงเสือ ก็ยังอ่อนไหวต่อหยาดน้ำตาของหญิงงาม ตั๋งโต๊ะ แม้จะโหดเหี้ยมดังอสูร ก็ยังเผลอละทิ้งความระมัดระวัง เพียงเพื่อได้นางไว้ข้างกาย ผลสุดท้าย ความระหองระแหงของทั้งคู่ถึงจุดแตกหัก ลิโป้ลอบสังหารตั๋งโต๊ะ และแผนสำเร็จ เตียวเสี้ยนไม่ใช่แค่ตุ๊กตาในแผนลวง แต่เป็นหญิงที่กล้าหาญและฉลาดยิ่ง นางไม่ใช่เหยื่อของอำนาจ แต่เป็นผู้วางหมากให้คนมีอำนาจต้องขยับ นางไม่ใช่แค่คนสวย แต่เป็นคนที่กล้ารับภาระเพื่อประโยชน์ส่วนรวม นางรู้ว่าความงามของตนเองคืออาวุธ แต่ใช้อย่างมีเป้าหมาย และจบเกมโดยไม่หลงระเริง งามนั้นไม่ผิด แต่การใช้งามอย่างมีสติ คือพลังของสตรีที่แท้จริง ในยุคปัจจุบัน เราอาจไม่มีตั๋งโต๊ะหรือลิโป้ ให้หวานเสน่ห์ แต่เรื่องของเตียวเสี้ยน กลับยังร่วมสมัย คนสวยหลายคนอาจถูกมองเป็นเพียงวัตถุ แต่เตียวเสี้ยนแสดงให้เห็นว่า ความงามที่มาคู่กับปัญญาและเป้าหมายสูงส่ง สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ คนธรรมดา เช่นเตียวเสี้ยน หากใช้ความสามารถของตนอย่างถูกทาง ก็สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่กว่าคนมีอำนาจ ในยุคที่ผู้คนติดภาพลักษณ์เตียวเสี้ยนเตือนเราว่า ความงามไม่ใช่แค่เพื่อให้คนชม แต่เพื่อใช้สร้างสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้น ข้อคิดจากเตียวเสี้ยน หนึ่ง ความงามภายนอกคือพร แต่ความกล้าคือพลังแท้ เตียวเสี้ยน ไม่เพียงงดงาม แต่กล้าเผชิญกับอำนาจและชะตากรรม เพื่อแผ่นดิน สอง ความรักไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจ แต่คือศรัทธาและเสียสละ เธอไม่ได้แค่แกล้งรักลิโป้ แต่จริงๆ แล้ว เธอมีใจให้เขา แต่ยอมทนเสียสละเพื่อภารกิจ สาม ผู้หญิงไม่ได้อ่อนแอ เพราะบทบาทที่ยิ่งใหญ่มากมาย มาจากเบื้องหลังหญิงผู้กล้า สี่ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่หน้าตา แต่อยู่ที่วิธีที่เรารู้จักใช้มันเพื่อประโยชน์สูงสุด เตียวเสี้ยนไม่ใช่แค่หญิงงามในประวัติศาสตร์สมมุติ แต่เป็นตัวแทนของพลังที่ซ่อนอยู่ในความอ่อนโยน บางครั้งชัยชนะไม่ได้มาจากคมดาบ แต่มาจากหัวใจที่เด็ดเดี่ยว และจิตใจที่เสียสละ โลกอาจจดจำขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ไว้มากมาย แต่สตรีผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ด้วยน้ำตาเพียงหยดเดียว มีเพียงคนเดียว นามว่าเตียวเสี้ยน ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ ถ้าชอบเรื่องราวแนวนี้ อย่าลืมแชร์ ส่งต่อ และกดติดตามนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ